ทุกคนก็เดือดร้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทางสายตาก็ลำบากเดือดร้อนเพราะว่า ผู้พิการทางสายตานั้นก็ต้องใช้สื่อสัมผัสก็คือมือในการสัมผัสต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นราวบันไดหรือว่าประตูหรืออะไรก็ตามนะครับจากพิษโควิดนี้นะครับก็ทำให้ผู้พิการทางสายตานั้นลำบากเขาก็มีสมาคมของเขาคอยดูแลนะครับโดยเฉพาะสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยฮะ ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบเดินหน้าช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาที่ได้รับความเดือดร้อนจากพิษโควิด โดยเริ่มลงพื้นที่ไปหลายจังหวัดท่านผู้ชมฮะ นี่ไปภาคเหนือนะฮะเมื่อวันที่สามสิบเมษายน ไปนำโดยคุณพัฒนชัยสะกวีท่านนายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยพร้อมกับคุณสุพจน์ศรีสุวรรณผู้อำนวยการของทางสมาคมร่วมกันลงพื้นที่ที่พิษณุโลกเป็นที่แรกครับ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจมีการมอบถุงยางชีพพร้อมด้วยเงินรายละห้าร้อยบาทให้กับผู้พิการทางสายตาหนึ่งร้อยสองคนฮะที่พิษณุโลกก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะท่านรณชัยมา มารับมอบนะฮะหลังจากนั้นครับชาวคณะสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยไปมอบถุงยางชีพและเงินอีกนะครับ ให้กับคนพิการทางสายตาที่อุตรดิตถ์อีกเจ็ดสิบเก้าคน โดยมีท่านรองผู้ว่านะครับคุณสหวิทย์มาเป็นประธานในการรับมอบถุงยางชีพและเงินจากทางสมาคมนะครับยังไม่พอครับเดินทางไปที่แพร่จังหวัดแพร่ นำเงินและถุงยางชีพไปให้คนตาบอดที่แพร่อีกแปดสิบสามท่าน มีท่านผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพเป็นประธานในการมอบถุงยางชีพและเงินจากทางสมาคมนะครับ อุปนายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดแพร่คุณนิวัฒน์ตาคำ ก็มอบไม้กวาด มาให้กับ เราชาวท็อปนิวส์ด้วยนะฮะ นี่คนตาบอดที่แพร่ฮะ
อืมอืม ครับ
เพื่อเป็นการขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการของคนตาบอดไม้กวาดนี้นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์อาชีพเสริมของคนตาบอด เห็นไหมนี่ฝีมือของคนตาบอดมอบมาให้นะฮะมอบผ่านตัวแทนของสมาคมมาให้นะครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคช่วยเหลือคนตาบอดให้ผ่านพ้นวิกฤตโรคระบาดโควิดนี้ไปด้วยกัน ท่านก็สามารถจะร่วมกันสมทบทุนได้หลายช่องทางนะฮะถ้าท่านจะโอนเงินช่วยให้กับคนตาบอดในจังหวัดต่างๆนะครับก็เชิญที่เลขบัญชี
ครับ
สี่ แปด หนึ่ง
อืม
ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่
อืม
ออมทรัพย์นะฮะ ชื่อบัญชีดูนิดหนึ่งฮะอันนี้เป็นธนาคารกรุงไทยนะครับชื่อบัญชีคือกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทยนะครับหรือจะบริจาคสิ่งของได้ด้วยตัวเองหรือจัดส่งทางไปรษณีย์ ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอก็ได้นะครับแต่ท่านจะช่วยทางด้านเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะมีน้อยก็ให้น้อยมีมากเราก็ช่วยมากนะฮะ
ครับ
นี่สำหรับท่านผู้ชมที่จะร่วมบริจาคเงินหรือสิ่งของก็กรุณาแจ้งชื่อและที่อยู่พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ของท่านทางไลน์ก็ได้นะหรือตามที่อยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้ครับ นี่เพราะว่าทางสมาคมเขาจะออกหนังสือตอบขอบคุณใบเสร็จรับเงินหรือใบเกียรติบัตรให้ท่านต่อไปนะครับในนามสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับ
นี่นะฮะเชิญได้เลยนะฮะ หลายช่องทางนะครับ อ่า